ความหมายมันมีอยู่ ถ้าคุณสปอนเซอร์เขา แบบนี้ แล้วคุณไม่มีการต่อลึก แปลว่าอะไร ในธุรกิจของเราเราแปลว่าอะไร ถ้าสปอนเซอร์กว้างแบบนี้ แล้วก็อยากให้สำเร็จนะคุณสปอนเซอร์กว้างแล้วปุ๊บแล้วคุณก็อยากสำเร็จใช่ไหม โอเค อะไรต่อ ก็มีแต่วัน รอ ก็มีแต่วันอะไรนะ เขาขยาย ถูกป่ะ คุณรอได้อย่างเดียวแล้ว คุณทำอะไรไม่ได้ ก็อย่ารอสิ เป็นคนลงมือทำสิ เป็นคนลงมือทำสิ คุมเกมแล้ว รอคนอื่นทำอ่ะคุณเองคุมเกม ตัวเองทำ กว้างกับลึกตัวเองคุมเกม เอาสายไหนเร็ว เอาสายไหนใหญ่คุมได้ ถ้าไม่มีพฤติกรรม ความคิดทัศนคติที่แบบว่าวางลึก เขาเรียกว่าผมรู้ละคุณคิดอะไร คุณรออย่างเดียว